สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดในวันนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็บ่อยนิดนึงนะครับติดตามในส่วนของสถานการณ์ราคามันสำปะหลังตกต่ำนะครับ หลังจากที่มีเสียงออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยแก้ไขนะครับในเรื่องของ ราคามันสำปะหลังที่ตกต่ำนะครับจากช่วงต้นปีราคาสามบาทกว่าพอมาถึงช่วงปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่บาทกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้รัฐบาลก็เริ่มที่จะมีมาตรการนะครับออกมาช่วยเหลือในระยะแรกนะครับ ก็คือเป็นมาตรการที่ผ่านครม.เรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ดำเนินการได้สี่มาตรการครับงบประมาณสามร้อยหกสิบแปดล้านบาทนั้นนะครับ ซึ่งล่าสุดวันนี้มาแจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ มาตรการที่น่าจะใกล้พวกเรามากที่สุดก็คือในเรื่องของธกส.นะครับปล่อยกู้ สองจุดสาม แสนบาทนะครับต่อรายให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยได้กู้ยืมโดยที่รัฐบาลออก ค่าใช้จ่ายในส่วนของดอกเบี้ยให้ส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นมาตรการแรกที่เริ่มที่จะขยับแล้วนะครับมาตรการใหม่ธกส.เงินช่วยเหลือเกษตรกรคนปลูกมันสำปะหลังให้เงินให้เงินทุนนะครับ สองจุดสาม แสนบาทต่อรายนะครับ ก็เป็นข้อมูลจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับ เป็นมาตรการที่ธกส.ให้เงินช่วยเหลือนะครับ คนปลูกมันนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสามารถเช็คมาตรการใหม่เลยนะครับสามารถติดต่อข้อมูลได้ที่ธกส.นะครับหรือว่าสหกรณ์เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้ทุกแห่งนะครับ มาตรการใหม่ธกส.เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับให้เงินทุนจ่ายเงิน สองแสนสามหมื่น บาทต่อรายนะครับเกษตรกรไทยดูเงื่อนไขวงเงินกู้อัตราดอกเบี้ยนะครับ สำหรับอัตราดอกเบี้ยก็คือ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสามนะครับโดยที่รัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยให้ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ กำหนดชำระหนี้คือเลือกได้จ่ายรายเดือนรายปีใครบ้างยื่นกู้ได้วันไหนนะเดี๋ยวมาเช็คข้อมูลนะครับ สำหรับเงื่อนไขนะครับก็คือเปิดมาตรการนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ย้ำว่าเป็นพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังเท่านั้นที่กู้ กู้เท่าที่จำเป็นและก็ชำระไหวนะครับ ก็เป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกนะครับมันสำปะหลังปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะครับ ให้ดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันนะครับ ในส่วนของการกู้นั้นวงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน สองแสนสามหมื่น บาทต่อรายนะครับ ยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและจ่ายเงินกู้ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหรือจนกว่าจะเต็มวงเงินสินเชื่อ หกร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะครับก็คือ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับโดยรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยให้ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปัจจุบันนะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ หกจุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น ดอกเบี้ยณปัจจุบันก็คือ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ หกจุดแปดเจ็ดห้า ลบ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ สามจุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเพราะฉะนั้น รัฐบาลออกให้ สามเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเกษตรกรออกเอง ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำมากไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นมาตรการที่รัฐบาลออกมาช่วยเหลือให้พี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ได้เข้าถึงในส่วนของเงินทุน ดอกเบี้ยราคาถูกนะครับถูกนะครับดอกเบี้ยไม่ถึงหนึ่งบาทนะครับเพราะว่ารัฐบาลชดเชยให้นะครับปัจจุบัน เอ็ม อาร์ อาร์ ก็คือ หกจุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็รัฐบาลออกให้สามนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะ เอ็ม อาร์ อาร์ ดอกเบี้ยนะปัจจุบันนะครับสองปีแรก ก็คือ หกจุดแปดเจ็ดห้า ลบสามนะครับดอกเบี้ยก็คือ สามจุดแปดเจ็ดห้า นี่คือดอกเบี้ยรวมนะครับ ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ช่วยออกให้ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจาก สามจุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อรัฐบาลออกให้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า ที่พี่น้องเกษตรกรได้ จ่ายเป็นดอกเบี้ยนะครับ นอกจากโครงการนี้แล้วก็มีอีกโครงการหนึ่งก็คือให้สินเชื่อเพื่อรวบรวมมันสำปะหลังและสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับโดยสถาบันเกษตรกร กรณีนี้ก็ให้ในส่วนของ กลุ่มสถาบันเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจหรือว่าสหกรณ์การเกษตรนะครับในการกู้เงินเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับมันสำปะหลังนะครับ โดยอาจจะเก็บสต็อกไว้นะครับโดยอัตราดอกเบี้ย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผู้กู้ชำระ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยให้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและจ่ายเงินกู้ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถือว่าเป็นมาตรการดีๆนะครับอย่างน้อยช่วงนี้ราคามันตกต่ำนะครับแต่ว่า พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับก็สามารถที่จะเข้าถึงนะครับ เข้าถึงแหล่งเงินทุนในการที่จะเอามาใช้จ่ายนะครับในช่วงที่ขายมันได้ราคาตกต่ำในช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นมาตรการที่ทางรัฐ ออกมาช่วยในส่วนของเกษตรกรในช่วงนี้นะครับหลังจากที่มีเสียงเรียกร้องในการแก้ไขนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมาตรการหนึ่งที่รัฐบาลออกมาช่วยพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันนะครับ ในส่วนของย้ำนะครับว่า ข้อมูลก็คือสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ธกสนะครับจะต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกมันนะครับที่น่าจะเป็นคนที่ลงทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกมันนะครับกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ก็สามารถยื่นแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ ธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับ ทุกแห่งนะครับ เป็นเป็นประเด็นแล้วก็เป็นข่าวดีที่มาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ช่วงนี้ ยังไม่ได้ถึงจุดต่ำสุดนะครับในส่วนของราคามันสำปะหลัง หลายๆท่านก็จะถามมาว่ามันจะขึ้นไหมในช่วงปลายปีช่วงต้นปีนะครับณปัจจุบันนี้แนวโน้มยังไม่เห็นทิศทางการขึ้นนะครับ มีโอกาสลงมากกว่าขึ้นนะครับแต่อย่างน้อย ก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงแหล่งทุนนะครับมีโอกาสที่จะ เข้าถึงแหล่งทุนในการที่จะเอามาใช้จ่าย ในครัวเรือนหรือว่าเอามาใช้จ่ายในส่วนของการเพาะปลูกมันสำปะหลังนะครับ นี่คือมาตรการแรกที่รัฐบาลออกมานะครับย้ำว่าหนึ่งคนหนึ่งรายนะครับกู้ได้หนึ่ง สองแสนสามหมื่นบาทนะครับ สองแสนสามหมื่น บาทดอกเบี้ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อ รัฐบาลชดเชยให้แล้วจะเหลือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ศูนย์จุด แปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับในในช่วงนี้ซึ่งก็ต้องติดตามสถานการณ์ในส่วนของดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ เพราะว่าปัจจุบัน เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่จุด หกจุดแปดเจ็ดห้า นะครับ ก็ลบสามก็จะเหลือแค่ สามจุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รัฐบาลชดเชยให้แล้วก็จะ เหลือที่พี่น้องเกษตรกรต้องชำระเองไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจาก หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับที่เผยแพร่ข้อมูลแล้วก็สเกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับช่วงนี้ก็จะพูดเรื่องมันสำปะหลังบ่อยนิดนึงนะครับก็เป็นเรื่องที่กำลังฮอตอิชชูในช่วงนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ